เลย เพื่อนเจอกันอีกแล้วกับแป้งผอมแห้งแต่แรงดีนะนี่ วันนี้มากับ Triumph นะ อะไรวะ Street Twin
ฮะ ใช่
เออ ปีอะไร
18.19
เออ ปี 2018.19 นะเพื่อนๆ โอ้โห clean clean แบบนี้เลยเบาะกำมะหยี่ สวยๆ นะ
ดูไมล์น้อยด้วย
ปั๊ม Brembo ไมล์ 8,000 เพื่อนๆ โอ้โห เป็นไง clean clean สวยๆ ยางใหม่ๆ นะ
สวยใสด้วย
โหใสสวยใสไร้ที่ติเพื่อนๆ
ท่อแต่งด้วยนะเนี่ย
ค่ะ ใช่ท่อแต่งแบบ แต่ว่าเสียงมันแบบนุ่มๆนะ
นุ่มๆใช่
เสียงแบบว่าไม่ดังเกินไปเพื่อนๆ โอ้โห ยางใหม่ๆพลิกไม่กิ๊กนะ คันนี้นะราคาเท่าไหร่วะ 269,000 บาทเท่านั้นนะเพื่อนๆถ้าใครสนใจซื้อสดหรือจากไฟแนนซ์โทรมาได้ที่เบอร์ 090-2958183 หรือจะเข้ามาดูรถที่ร้านแซกวัยรุ่นทำกินก็ได้นะเพื่อนแล้วเจอกันใหม่นะคะ